สวัสดีครับ พบกับช่างใหม่และซ่อมเกียร์ออโต้ทุกรุ่นนะครับ อันนี้ก็อีกหนึ่งบริการนะครับ ก็คือรับ wiring สายไฟแก้ไขปัญหาเรื่องระบบไฟฟ้านะครับ นี้ผมจะมารีวิว PS 100 นะครับ ของ AUTEL PowerScan นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมใช้คุ้มค่ามากเลยนะครับ ตัวนี้ผมจิ้ม circuit จิ้มวงจรเนี่ยพลาดไปหลายทีแล้วนะครับ ก็ไม่ได้พังนะครับ มากกว่า 5 ครั้งจำได้ จิ้มแรงขนาดไหนเดี๋ยวพาไปดูขั้วนะครับ จะพาไปดูขั้วที่มันทะลุนี่จิ้มตรงจนขั้วคีบเนี่ยทะลุเป็นรูต้องเอาตะกั่วมาไล่ปิดนะครับ ช็อตไปหลายทีแล้วนะครับ เพราะว่าเขามี circuit break นะครับ จะเป็น safety ของเขาปุ่มนี้นะครับ ปุ่มข้างๆ ฟังก์ชันของ PS 100 ของ AUTEL เนี่ย ก็จะมีวัดโวลต์นะครับ อันนี้วัดโวลต์เหมือนกันแต่เป็นกระแสสลับนะครับ เป็นสัญญาณคลื่นต่างๆ อันนี้จะเป็นกระแสตรงนะครับ ก็วัดพวกแบตพวกอะไรนะครับ สูงสุดได้ 12 โวลต์หรือ 24เนี่ยผมจำไม่ได้นะครับ สูงสุดได้น่าจะได้ 24 เพราะผมเคยวัดถึงจริงๆผมเคยวัดไฟสวิงในรถเนี่ย 40 กว่าโวลต์เลยนะแต่เป็นกระแสตรงนะ อันนี้เป็นกระแสสลับนะครับ จะมีบอกว่าโวลต์มากสุดเท่าไหร่นะครับ น้อยสุดเท่าไหร่ แล้วก็คลื่นความถี่เนี่ยเท่าไหร่ duty กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วจะมีวัดค่าโอห์มนะครับ วัดค่าโอห์มอันนี้ก็จะเป็นปิดเสียงนะครับ เราก็มาลอง test ดู อันนี้ครับจิ้มปุ๊บ อันนี้ไม่ติดอยู่แล้ว เพราะมันเป็นกาวนะครับ สมมุติว่าถ้าเราอยากรู้อะไรเงี้ย เราก็มาดูตรงนี้อ่ะจิ้มปุ๊บนี้ไฟ 12 โวลต์นะครับ เขาก็จะบอกเป็น 12.5 โวลต์ นี้จะเป็น ST อันนี้ยังเป็นกาวอยู่ เพราะว่าไม่มีขั้วไปจิ้มครับ นี่กาวเขาก็จะบอกว่าเป็นกาวครับ อันนี้ก็จะบอกต่างๆนะแล้วเราสามารถที่จะป้อนไฟ 12 โวลต์ เข้าไฟจากแบตเนี่ยมาป้อนนะครับ แล้วก็ป้อนกาว ป้อนไฟ ป้อนกาวนะครับ อันนี้คือ PS 100 AUTEL นะครับ เป็นเครื่องมือที่ผมใช้คุ้มที่สุดตัวหนึ่งเลย ดูหัวใช้คุ้มขนาดไหน หัวนี่ทู่ไปหมดแล้วครับ นี่หัวมันเละเทะหมดแล้วนะครับ ก็คือใช้คุ้มจริงๆนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติเราจิ้มผิดป้อนไฟผิดเนี่ย เขาก็จะมี circuit break ตรงนี้นะครับ เอาไว้เป็นคัตเอาท์แล้วเราก็แค่กดติ๊ก มันก็จะกลับมาเหมือนเดิม โอเคครับ PS 100 ช่างใหม่ซ่อมเกียร์ออโต้ครับ รับ wiring สายไฟครับผม wiring สายไฟ นี่เก็บ wiring เข้าระบบทุกอย่างนะครับ ตอนนี้กำลังทำระบบแอร์